เด็กนักเรียนผมเขาอยากเป็นครูฮะเรียนจบม หก ไม่มีติดค้างศูนย์ สอบเข้าสมัครเข้ามหาวิทยาลัยได้ได้คณะครูอย่างที่ตั้งใจ ทุกวันนี้ทำงานขับรถขนส่งครับมันน่าเสียดายไหม เด็กนักเรียนผมอยู่กับคุณย่าในพื้นที่คลองเตย จริงๆแล้วเป็นเด็กที่ไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งโดดเด่นด้วย แต่ ชอบทำกิจกรรมเราเห็นมาตั้งแต่ม.ต้นจนขึ้นม.ปลายจากเด็กที่ไม่มั่นใจในตัวเองไปไปมามา เราอยู่เราสร้างคุณค่าให้เขา อยากจะ ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาส ได้เรียนได้ไกลเขาอยากเป็นครูฮะเขาเห็นเราเป็นต้นแบบแล้วเขารู้สึกว่างานที่เราทำอ่ะ สร้างและเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้เด็กคนนี้สอบได้ครับ สอบเข้าสมัครเข้ามหาวิทยาลัยได้ได้คณะครูอย่างที่ตั้งใจ ทุกวันนี้ทำงานขับรถขนส่งครับ เขาไม่ได้ติดศูนย์ครับ แต่เขาไม่ได้วุฒิม หก เพราะเขาค้างค่าเทอมของโรงเรียน ตอนนั้นก็คุยกันจริงจังคุยกันซีเรียสเลยนั่งคุยมานั่งคุยกันที่บ้านเลยแบบ เขาบอกว่าต่อให้ผมไปเรียนต่อให้ผมกู้ต่อให้ผมได้เรียนฟรีอ่ะที่บ้านย่าก็ป่วย ต้องการคนช่วยงานที่บ้าน หรือต่อให้มาเรียนตรงนี้ ได้เรียนฟรีไอ้เงินค่าใช้จ่าย คือมันมีคอร์สอื่นๆนอกเหนือจากค่าเทอมอ่ะอีกเยอะมากเลยนะฮะผมไม่มีปัญญาจ่ายหรอกยังไงผมก็ต้องไปทำงานอยู่ดีผมไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ผมยังไงผมก็ทำได้ไม่เต็มที่โอเค งั้นคุณเอาไงเงื่อนไขอย่างนี้ ไม่เป็นไร แล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็ขอให้คีปความตั้งใจนี้ไว้แต่มันน่าเสียดายไหม มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาไม่ขยันเขาไม่พยายามเขาไม่ขวนขวายแล้วเขาไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้แต่อะไรล่ะที่ตัดโอกาสของเขาอะไรที่ทำให้เขาต้องพะวงจากสิ่งที่อยู่ข้างหลังและไม่กล้าคว้าสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ดังนั้นเรื่องสวัสดิการกับเรื่องการศึกษา แล้วก็บวกไปถึงอนาคตของประเทศที่มันจะได้จากการศึกษามันเกี่ยวพันกันหมดเลย คือมันเป็นความปวดใจของคนเป็นครูนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีศักยภาพไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจแต่มันเกิดจากราก ถามว่าตั้งแต่เขาเกิดมาได้กินนมแม่ส่งเสริมพัฒนาการอย่างเต็มที่หรือเปล่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบไหนอาหารการกินกินครบทุกมื้อหรือเปล่ามาโรงเรียนมีข้าวเช้ากินหรือเปล่าจะต้องทน หิ้วท้องที่มันหิวโซ มานั่งเรียนแล้วไม่รู้เรื่องหรือเปล่า การศึกษาต้องฟรีจริงๆไม่ใช่แค่เป็นชื่อนโยบาย ทุกคนต้องเข้าถึงการศึกษาได้ ไม่ต้องมีพ่อแม่คนไหนไม่ต้องมีเด็กคนไหนมาไม่ได้รับวุฒิเพราะค้างค่าเทอมโรงเรียนอีกต่อไปถึงแม้โรงเรียนบางโรงเรียนที่ไม่เก็บค่าเทอมเพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาจ่ายเพราะอยู่ชายขอบอยู่ชนบท ก็ต้องมีการศึกษาที่ดีมีคุณภาพทรัพยากรเยอะแยะมากมายแต่เราเอาไปจัดการศึกษาเราเอาไปทุ่มกับอะไรไปทุ่มกับพิธีการหรือเนื้อหาหรือเรื่องในหลักสูตรที่มันไม่จำเป็นเป็นเรื่องที่พยายามจะคงรักษาไว้ซึ่งอำนาจของชนชั้นนำแต่ไม่ได้เป็นไปเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยเลยจะต้องตัดลดสิ่งนั้นลงและทำให้การศึกษาเป็นไปเพื่อการปลดปล่อยและเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการเรียนรู้ทุกอย่างได้เพื่อให้เราได้พัฒนาตนเอง ให้เรา ได้ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อย่างสมศักดิ์ศรี การศึกษา เป็นของทุกคนรัฐต้องมีหน้าที่ในการจัดสรรให้และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการศึกษานั้นได้